ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการหนี้แผ่นดินในวันนี้นะครับกับประเด็นเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นกับคุณวสันต์เบนซ์ทองหล่อนะครับแล้วในช่วงที่สองนี้ก็จะมีแขกรับเชิญมาอีกท่านหนึ่งนะครับนั่นก็คือท่านดรเปรมประชาสุภสมุทรนะครับท่านเป็นถึงนายกสมาคมนักเรียนเก่าอำนวยศิลป์สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณต่อ
คนใหม่ล่าสุดเลย
ครับ
สวัสดีครับคุณวสันต์
ผมเลยวันนี้ใส่เนี่ยโอ้ยอย่ามาไหว้ผม ผมเลยวันนี้ใส่เนี่ยอะไรนะชมพูม่วง
ยังไงฮะอ๋อ
อ๋อ
คือสีของอำนวยสิน
ใช่เลยครับ
อืม
และอาจารย์ดุสิตศิริวัลเนี่ย
ครับ
ที่เป็นเจ้าของรายการเนี่ย
นะฮะ
เป็นเพื่อนรุ่นเดียวกัน
อื
เรียนกับเรามา
มครับ
เรียกว่ารุ่นแชมป์
รุ่นแชมป์
รุ่นแชมป์
ทำไมทำไมถึงเรียกว่ารุ่นแชมป์ฮะ
อ่าเดี๋ยวผมเล่าตำนานนิดหนึ่งนะนะคุณคุณ
ครับ
เอาเลยวันนี้
วสันต์
เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
ครับ พอเดินเพลินเพื่อเป็นประธานชมรมนักเรียนเก่ามือเสียรุ่นแชมป์ด้วย
ด้วย
ฮะ
นะฮะครับ คือรุ่นแชมป์เป็นอย่างนี้ฮะสมัยเราเรียนสื่อเนี่ยเราไปเข้าเรียนนะบางบางคนอย่างคุณวสันต์อาจจะเข้าแต่
พอมัธยม
มัธยม
ฮะ
แต่ผมผมไม่เข้าเนี่ยมศสี่มศห้าสมัยนั้นก็เรียกงั้นนะฮะ
ครับ
ก็คือมห้ามหกปัจจุบันนี่แหละ
ฮะ
แต่สมัยก่อนก็เรียกมศสี่มศห้า แล้วช่วงนั้นเนี่ยที่ผมเข้าไปเรียนมศสี่ห้าเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่ามวยศิลป์เนี่ยเก่งทุกเรื่องเลยนะครับ
อืม
เรื่องดีก็เก่งเรื่องไม่ดีก็ก็เก่งนะ <laughs> แต่เรื่องเอาเรื่องดีๆก่อนนะฮะเรื่องดีๆเช่น
ครับ
เราสมัยก่อนก็มีเขาเรียกว่าเรียนเรียนจบมศห้าได้คะแนนดีก็ติดบอร์ด
ฮะ
ติดบอร์ด
ห้าสิบคน
อ่าห้าสิบคนแรกของประเทศ
เขาจะเอาชื่อชื่อไปติดบอร์ด
หนึ่งสองสามเมื่อ
ใช่ใช่
สอบสอบอ่าสอบติดบอร์ดแล้วก็จะมีคะแนนสูง
ใช่ทั้งประเทศไทยแข่งกันนะ
อ๋อห้าลำอ่าห้าสิบลำดับแรก
ใช่เช่นยังจะมีสวนกุหลาบเทพศิรินทร์เทวดมมาแล้วอมรสิงห์ก็หนึ่งในนั้นด้วยนะที่เรา
อ่า
แต่เตรียมอุดมก็จะที่หนึ่งยันเลยนะ
ติดบอร์ด ใช่ใช่แต่ว่ามีบางปีเราที่หนึ่ง
เอาไม่ถึง เอานานๆที
อ่าอย่างเงี้ย
อืมครับ
นะครับอันนี้เรื่องดีๆเนี่ยเราก็เก่งแล้วก็เป็นแชมป์เรื่องการเรียนนะ
ฮะ อ่าทางด้านวิชาการเราก็มีครับ
ครับครับใช่แล้วเป็นช่วงที่พวกผมเรียนอยู่ด้วยเรื่องเรื่องเก่งนะเรียนเก่งเนี่ยนะครับแล้วต่อมาเรื่องกีฬา
อื ม ฮะ
ปรากฏว่ามศสี่ห้าถ้าคุณวสันต์จำได้เนี่ย เราส่งกีฬาอะไรเข้าไปในแข่งนะชนะหมด นะไม่ว่าจะเป็นนักไม่ว่าจะวิ่งแข่ง
อืม ฮะ
สมัยก่อนก็มีวิ่งแข่งรุ่นจิ๋วรุ่นกลางรุ่นเล็กรุ่นใหญ่อะไรเงี้ยนะเราชนะทุกรุ่นเลย
ครับ คือแข่งกันเอ่อทุกๆโรงเรียน
ใช่ทุกโรงเรียน
กีฬานักเรียน
คล้ายๆ กีฬานักเรียนสัมพันธ์
ใช่ที่นักเรียน
ก็มีรักบี้
ครับ อื
อ่า
บาสเกตบอล
มฮะ
ครับ
ฟุตบอล
ใช่
ฮะ
แชมป์หมดเลย
แชมป์หมดเลย
เป็นแชมป์เตรียมอุดมไง
อ๋อ
ฮะนัก
ครับ
เรียกแชมป์อุดม
มวยมวยสมัครเล่นนักเรียนก็แชมป์
มวยก็ชก
อืม
เขาเลยเรียกรุ่นแชมป์
ใช่
อะไรก็แชมป์หมด
เดี๋ยวนี้เรารวมกันเราก็บอกรุ่นแชมป์
ใช่
ก็คือสามรุ่นติดกันที่เรียนนะนะ
ฮะ
รุ่นพี่รุ่นน้องเรารุ่นกลางพอดี
ใช่รุ่นกลาง
ท่านเปรมก็เป็นนายกเป็นใช่นายกมั้ยเขาเรียกนายกป่ะ
อ่าเขาเรียกว่านายกสมาคมนักเรียนเก่ามวยศิลป์ครับ
นายกนายก รุ่นรุ่นแชมป์แต่ตอนนี้ท่านก็มูฟขึ้นมาเป็น
อืม
เพราะเห็นเสียสละดีนะคือพอมีงานก็ไปก่อนไปเตรียม
ฮะ ครับ
อาหารการกินให้เราบุ๊กสถานที่
อ่า
พอเสร็จก็กลับทีหลังกวาดโต๊ะจ่ายเงิน <laughs> นี่คือนายก
กวาดโต๊ะเลยฮะ
นายกคือเบ๊
ครับ
คนคิดว่านายกคืออืมโก้นะนายก
มีอำนาจอะไรไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
จริงๆนายกที่
เป็นผู้เสียสละ
นายกจริงๆแล้วเหมือนผู้ เสียสละ
อืม
อย่างใหญ่หลวงนะ
ครับ
แต่คนมองไม่ออกว่านายกต้องทำหน้าที่นะส่วนมากเป็นนั่งหัวโต๊ะไม่ใช่ไม่ใช่หรอกอยู่หลังบ้านตลอดเป็นแม่บ้านเป็น
อืม ฮะ
จองสนามกอล์ฟให้เขาตีไป
ครับ
ดีลราคาหารางวัลอย่างเงี้ย
ฮะนะฮะใน
นั่นคือนายกตอนนี้ที่เอามาเปิดตัวเพราะว่าได้เป็นนายกสมาคมศิษย์เก่า
อำนวยสิน
ทั่วประเทศ
อำนวยสิน
ใช่
คนหลายแสนคนนะ
ครับครับศิษย์เก่าเราเป็นแสนฮะทั้งทั้งประเทศไทยนะแล้วก็อยู่ทุกทั่วทุกหัวระแหงของประเทศไทยเลย
ครับ อืม
ครับ
ฮะ
ฮะแล้วก็มี
แทนที่จะเป็นแทนที่จะปล่อยแกแก่ๆไม่ใช้ประโยชน์ <laughs> เพราะว่าคนแก่เนี้ยถ้าเราเราไม่ออกมาสร้างประโยชน์ให้สังคมหรือ
อืม
สมาคมอะไรเนี่ยมันก็หมดค่านะ
ครับ
ครับ
นี่เขาก็ลุกมาจัดกอล์ฟได้เงินมาให้มูลนิธิอาจารย์พาไปล้านเลย
ใช่
อ
โอ้น่าชมเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมชมไปใช่ไหม
ืม
อ่าก็เพราะว่าคำชมของคุณวสันต์เนี่ย
ฮะ ฮะ
พวกศิษย์เก่าเขาจึงมาเลือกผมไปเป็นนายกสมาคมในวันนี้เนี่ย
ท่านก็รับกรรมต่อไปก็แล้วกัน ต้องรับกรรมต่อไปกี่เทอมสองปีสามปี
คือใครเป็นนายกเนี่ย
สองปี
สี่ปี
คือ
สองปี
มารับภาระหนัก
ใช่ใช่
หนัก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 มาก
อ๋อ
ใช่แต่ว่าแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องในความภาคภูมิใจนะ
อืม
เพราะโรงเรียนเราใหญ่มากในอดีตนะฮะแต่แต่ปัจจุบันก็โอเคนะครับ
ฮะ ครับ ฮะ
อำนวยสินตอนนี้แย่งกันเข้านะ
เล็ก เล็กเขาเรียก
เข้ายากนะเด็กเขา
อ๋อ
ห้า
ครับ
สอนไบลิงโก้
ใช่เขาเรียกจิ๋วแต่แจ๋ว
อืม
สอนสองภาษาอยู่ที่ถนนศรีอยุธยา
ใช่ที่เดิมอะฮะ
เข้ายากมาก
ครับ
อืม
เดี๋ยวนี้มวยศิลป์นี่เข้ายากมากนะ
ฮะ
ทีนี้ดร.เปรมนี่มีประสบการณ์เยอะเป็นกรรมเขาเรียกผู้จัดการไอกองทุนเพื่อการศึกษาใช่ไหม
ฮะ
ใช่
อยู่หลายปีนะ
ครับ
สี่ปีหนึ่ง
เออ
อืม
วาระสี่ปีครบวาระเลย
ใช่ไหม มีอะไรมาเล่าให้ฟังไหมว่าเฮ้ยทำไมทำไมจะต้องไปกู้ให้ฟรีไม่ได้เหรอเรียนหนังสือเมืองไทยน่าจะเรียนฟรีทำไมต้องให้กู้แล้วก็
ได้ได้ได้
อ่าทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา
ได้
แล้วก็มีปัญหาไม่ค่อยคืนกัน
ครับ
ได้ได้เดี๋ยวก่อนไปตรงนั้นขอ กลับมาเรื่องสมาคมอีกนิดนะมาคุณวสันต์
ได้เลยได้เลยได้เลย
ได้ได้ได้ฮะ
อยากอยากจะคุยเรื่องสมาคมให้ฟังกันนะ
ได้ได้ได้
ดีเลยฮะเชิญเลยฮะเชิญ
คือสมาคมเราเนี่ยในอดีตนี่ยิ่งใหญ่มากนะอย่างที่คุณวสันต์เคยพูดมาสักครู่นะ
ครับ
นายกเก่าๆเราเนี่ยนะเช่นพลเอกชวลิตยงใจยุทธพลเอกสุจินดา
อืม โอ้คน
นะ
นายก
ดังๆทั้งนั้น
ฮะแล้วก็คุณวรวุฒิโรจนะพานิชอดีตสวนะฮะ
ฮะ
ชิดชัย
ชิดชัยเออ
วรรณสถิตรองรองนายก
อ่าอย่างอ่าแล้วก็
พิเชษฐ์พันวิชาติกุล
ใช่เชิดพงศ์ศิริวิทย์อย่างเงี้ยนะครับแล้วผมเป็นคนที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะ
ฮะ ครับ อ
ยี่สิบเอ็ดื
ม
คือการไปเป็นนายกสมาคมเนี่ยนอกจากต้องต้องเป็นเบ้อย่างที่คุณวสันต์ว่าแล้วเนี่ยนะ
เป็นผู้เสียสละ
ไอ้ไอ้นี่มันใช้ง่ายก็เลยให้มันเป็นนายก
<laughs> นี่คือเหตุผล
รู้ฟังไม่รู้ไม่รู้เขา
เนี่ยเขาไม่เคยไม่เคยไม่ยิ้มนะใครจะด่าใครจะชมยิ้มหมด
ฮะ อ่
อ่า
เออ
า
เลยให้นายก
ใจกว้างใจกว้าง
นี่นี่เรื่องเป็นงี้เรื่องเป็นงี้
ก็เลยไม่รู้คุณวสันต์ที่พูดเนี่ยชมผมแล้วด่าผมเนี่ย
ใจกว้าง
ให้ชมชมเพราะเขาเป็นคนใช้ง่ายไง
พอชม
ชมฮะชมชม
พอชม
เป็นคนที่เพื่อนใช้ได้เขาก็เลยให้เป็นนายก
อ่า อืม
ใช่ใช่ใช่ ก็ก็โชคดีว่ารุ่นน้องๆนะเห็นว่าเราทำงานใช้ง่ายก็ให้เป็นนายก
ครับ
อืม
คือบทบาทของนายกเนี่ยนะฮะ
ฮะ
คือนอกจากจะต้องไปสร้างภาพพจน์ที่ดีของสมาคมเนี่ย
ฮะ
ให้ให้สังคมทั่วไปได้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 เห็นนะครับ
ครับ
โดยวิธีการจะไปทำสาธารณประโยชน์หรืออะไรก็สุดแท้แต่แต่ความรู้ความเห็นผมนะฮะในแนวคิดเนี่ย เราต้องไปทำเหมือนกับทำไอ้ social ไอ้ corporate social responsibility เนี่ย
ใน
อ่า ซี เอสอาร์
หลักบริหารยุคใหม่เลยอ่า
เรื่อง ใช่หรือว่าซี เอสอาร์นี่แหละ
ตอบแทนคืนสู่สังคม
ใช่ ต้องรับผิดชอบ
ใช่เพราะรายการเนี่ย
บริษัทที่กำไรแล้วเดี๋ยวนี้
รับผิดชอบสังคม
อ่า
ต้องมาเสียสละให้สังคมว่า
ใช่
ฮะ
อยู่ดูแลสังคมอย่างไร
ใช่
อย่างเบนซ์ทองหล่อเราจัดธรรมะมาตลอด
อืม
เนี่ย
ยี่สิบปี
อืม
นี่คือ ซี เอส อาร์
ใช่
อืม
ฮะ
ทำให้คนร่มเย็นเป็นสุข
ถูก
ฮะ
คนทั่วไปนะไม่จำเป็นต้องมาซื้อเบนซ์นะ
ครับ
วันอาทิตย์นะอยากฟังธรรมไปเบนซ์ทองหล่อ
อืม
มีบรรยายธรรมแล้วกลับบ้านมีสติแน่นอน
ครับ
ใช่
อืม
ใช่ถูกต้อง
อ้าวท่านต่อ
ใช่ก็รายการนี้คือรายการหนี้แผ่นดินใช่ไหม
อ่า
เนี่ยทุกคนเกิดมาเป็นหนี้แผ่นดินหมดแหละผมเอง
ครับก็ต้อง
ใช่ไหม
คุณวสันต์เอง
ตอบแทน ครับ
สมาคมนักเรียนเก่ามวยศิลป์ก็เป็นหนี้แผ่นดินนะคือถ้าไม่มีแผ่นดินนี้เนี่ยสมาคมไม่มีหรอก
อืม
อ่าแต่มัน
ครับ
อย่างเงี้ย
มีคนอีกชุดหนึ่งเขาเรียกไอ้พวกหนักแผ่นดิน <laughs> มันฟังคล้ายๆกันนะ
หนี้แผ่นดินกับหนักแผ่นดิน
นี่แผ่นดินนี่อาจารย์ดุสิตสิริวัลเป็นผู้ตั้งนะ
ยังไงฮะหนักแผ่นดิน อ่า
เออ
เออแปมที่ริวมีโอกาสมานั่งหรือผมมีโอกาสมา
ครับ
เอา
โม้เนี่ยนะอาจารย์ดุสิตนะ
เป็นราย
ก็เป็นรุ่นเรานะ
เป็นชื่อรายการที่ผมว่าสุดยอด
อ่า สุดยอดนะ
อืม
ผมชอบมากเลยคำ
ใช่ไหม
ฮะ
คำนี้ใช่ใช่เดี๋ยวกลับไปนิดนึงเลย
ครับ เออ
ไอ้คำว่าหนี้แผ่นดินเนี่ยสมัยผมเป็นผู้จัดการกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาเนี่ยเมื่อประมาณสักสี่ห้าปีที่แล้วเนี่ย
ฮะ ครับ
ผมมาออกรายการหนี้แผ่นดินเนี่ยนะครับแต่วันตอนนั้นยังอยู่
อื ม
ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ อยู่
ฮะ
อืม
นะ ที เอ็น เอ็น เจ็ดเนี่ย
ครับ
ผมจะพูดอย่างนี้เลยว่าทุกคนเกิดมาเนี่ยนะฮะ เป็นหนี้แผ่นดิน
อืม
อืม
แต่คนที่กู้ยืมเงินกยศเนี่ยเป็นหนี้แผ่นดินสองเท่า
โอ้
อ้าว
เพราะ
ยังไงฮะ
เพราะว่า เราเป็นหนี้แผ่นดินโดยปกติแต่คนที่กู้ยืมกยศเนี่ยหมายถึงว่าเขาเอาเงินภาษีอากรเนี่ยเขากู้เงินจากภาษีอากรเนี่ยนะฮะ
ครับ
ไปเรียนหนังสือ
ของ ไปเรียนหนังสือไปสร้างตัวเอง
อืม ฮะ
นะฮะทำให้ตัวเองนี่มีความเจริญรุ่งเรืองเ
อ่า
ครับ
พราะฉะนั้นเขาเกิดมีเป็นหนี้แผ่นดินสองสองเท่าไงหนึ่งก็คือเกิดมาก็เป็นแล้ว
อืม
เกิดมาเหยียบแผ่นดินไทย
สองแล้วใช่สองแล้วยอมเงินภาษีอากรของประเทศเนี่ย
ครับ
ไปใช้ในการสร้างตัวด้วย
เดี๋ยวนี้เราไปเที่ยวเมืองลาวนะไปไปแตะแผ่นดินก็ยังค่าเหยียบแผ่นดินเลย
อ่า
เขาเก็บภาษีนะเหยียบแผ่นดิน
อ่า
อ่า
ฮะ
อ่าไอ้นี่เราเกิดมานะ
ใช่ไหม
ครับ
ใช่
ก็อย่าทำตัวให้หนักแผ่นดิน
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อืม
แต่เด็กที่ไปเรียนจบท่านก็ได้บุญด้วยนะเราให้เขาเรียนอ่ะ
ครับ
ประเทศถ้าเด็กพวกนี้ไม่เรียนมันเป็นอาชญากรรมอาชญากรก็สร้างหนักแผ่นดิน
ใช่
ถูก
ก็คือเราก็หยิบยื่นโอกาสทางการศึกษาพัฒนาคนพัฒนาชาติ
เพราะฉะนั้น ถูกต้อง
โอ้โห
ส่วนหนึ่งเราก็ได้ สร้างคน
ฮะ
ตรงนี้คุณวสันต์เนี่ยพูดตรงเป๊ะเลย
เพราะฉะนั้นเขาจะคืนไม่คืนไม่เป็นไรหรอก
ใช่
ฮะ
เพราะว่า เอา เศษเสี้ยวของไอ้คอร์รัปชันมาให้เด็กก็ไม่เป็นไรหรอกเด็กไม่คืนก็ช่างมันเถอะ ถ้าเป็นผมผมยกหนี้ให้หมดนะจริงๆเป็นผมผมยกหนี้ให้หมดมัน
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้
อันนี้
เอามาเรียนหนังสือมันไม่ได้เอาไปทำอะไรนี่
อ่า
เขาเอาเงินนี้ไปเรียนหนังสือ
ครับ
ยกยกไม่ได้ยกไม่ได้
นะฮะต้องต้องต้องเรียนท่านผู้ชมอย่างนี้นะฮะอันนี้คือ
ก็เอาคืนสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้
อันนี้คือเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นนะฮะ
ผมพูดเล่นนะ
แต่แต่ผมต้องพูดเรื่องจริงเรื่องนี้ เพราะว่า
อันนี้ก็มีหน้าที่ให้กู้และต้องตามเก็บเงินด้วย
ครับแล้ว เออแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เป็นทั้งพระเอกและผู้ร้ายในตัวนะอยู่อย่าไปคิดอยู่เป็น
ฮะ
เออจะจะว่า
พระเอกตอนให้กู้เป็นพระเอกตอนไปเก็บมันเป็นผู้ร้ายนะ
คือเขาอาจจะมองผมเป็นผู้ร้ายเนี่ยแต่อีกอีกมุมนึงผมเป็นพระเอกนะฮะ
ทำไม
เพราะว่าผมรักษาเงินแผ่นดินนะ
โอ
อ่
้เงินแบบ
อืม
า
นี้ใครๆเขาก็ไม่รักษามีเงินต้องใช้
ไม่ ใช่แต่ว่าผมรักษามาเพื่ออะไร
รักษาไว้ทำไม
ฮะ
เอาให้รุ่นน้องได้ได้เรียนต่อได้เอาไปใช้ต่อ
โอ้ ไม่แล้วก็ไปขอรัฐบาลมาอีกได้ไปขอนายกเขาก็ให้บอกตอนนี้เงิน
คือ
อ่าเดี๋ยวนี้ทุนทุนเยอะแยะไปหมด
หมดแล้ว ขออีกแสนล้านเพราะคุณทำรถไฟทั้งสองสองล้านล้านเลยขออีกแสนล้านให้เด็กเรียนหนังสือไม่ได้ไง
ใช่ ได้แต่ว่าแต่ว่าถ้าสมมติว่าเด็กเนี่ยเอาไปแล้วไปเรียน
ได้ฮะ
มึงไปเรียนหนังสือ
แล้ว ถูกแล้วแล้วกลับมาสร้างตัวเองได้แล้วเนี่ย
ครับ อ่
เออ
นะมีงานมีการทำแล้วเนี่ย
าพัฒนาแล้ว ฮะ
ก็ควรมาคืน
ก็แล้วแต่เขา
อืม
อ่า
อยากคืนก็คืนไม่คืนก็ช่างมัน
แล้ว แล้วเด็กคืน
ยังไม่ได้
แล้ว
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
อย่าอย่าไปพูดอย่างนั้นอย่าไปสร้างวัฒนธรรมอย่างนั้น
ฮะแล้วแล้ว
ต้องคืนแล้วต้องคืน
แล้วเด็กคืนตอนนี้คืนมาเยอะไหมฮะ
คือสมัยผมเนี่ยคือมาประมาณรักษาเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ประสบความสำเร็จไหมฮะ
อ่
หลังๆนี่รู้
อ่
า
สึกจะหย่อนลงมาหน่อย
า
ไม่เป็นไรหรอก
เหลือประมาณห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่เป็นไรหรอก
อืม
แต่ว่าผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะอย่างน้อยเนี่ยนะได้ถึงเจ็ดสิบนะคุณวสันต์ว่าไหมล่ะ
เหรอ
อืม
อ่า
คืนครึ่งก็บุญแล้ว
อ่าอืมแต่
อืม
ให้เขามีโอกคล้ายๆว่า
ว่า
คืนทุกเดือนมากน้อยคืนเถอะร้อยสองร้อยห้าร้อย
ฮะ
อ่า
แต่แต่
ดีกว่าสร้างวินัย
ฮะ
ผมว่าเป็นการสร้างวินัย
ใช่คือผมผมมองในมุมดี
ครับ
มุมวินัยนะ
นะ อ่ามุมบวกเนี่ยการที่คืนเนี่ยมันดีสองอย่าง
ฮะ อืม
หนึ่งแสดงว่าเราสร้างคนเนี่ยมีวินัยอย่างที่คุณวสันต์พูดเป็นคนดีอ่ะเป็นคนดี
มีวินัย มีความรับผิดชอบ
อ่า
เราเอาเงินเข้ามาเรียนเงินหลวงเงินภาษีของพ่อแม่เรา
อ่ะนะฮะ ใช่ ใช่ อ่า
ใช่
ก็ตั้งอกตั้งใจคืนแต่คืนตามกำลัง
อ่า
อ
มีมากให้มากมีน้อยให้น้อยอย่าไป
ืม
ใช่
สาระกับเขามาก
ใช่
ฮะ
แล้วก็ดีประการที่สองเนี่ยที่เด็กคืนเนี่ยเพราะอะไรไหม เพราะเขาสามารถเอาไปเรียนหนังสือแล้วสร้างตัวเองขึ้นมาได้มีตังค์ไง
ใช่
อันเนี้ยดีหมายถึงว่าเออเราเราสามารถทำได้ตามเป้าหมาย
ฮะ ครับ
เด็กถึงเอาเงินมาคืนได้ ฮะครับ
ก็อันนี้เป็นมุมมองทางด้านการศึกษานะเกี่ยวกับทุนกู้ยืม
ครับ ใช่
คือยืมไปแล้วเนี่ยก็ทยอยคืนก็ได้
ได้
ครับบางท่าน
ตอนนี้ลูกหลานอมฤตศิลป์ไปกู้เงินสมาคมได้ไหมเนี่ย จะเรียนหนังสือ
ได้ไหมฮะท่านท่าน
หาทุนให้เขายืมมั้งเด็ก
ท่านท่านนายก
<coughs> เป็นประเด็นที่ดีมากเลย
เดี๋ยวไปขออาจารย์ขออาจารย์ดุสิตมาสักร้อยล้านตั้งกองทุนดุสิต
อ่า
สิริวัลเดียว
เป็นประเด็นที่ดีมากก็เป็นสิ่งที่เราคิดจะทำใช่ใช่เลยใช่เลยเป็น
นะ รุ่นเรารวยๆเยอะนะ
ฮะ
สิ่งที่สมาคมคิดจะทำ
นายก สักร้อยล้านได้ไหมไปขอเจ็ด
อ่า
ล้านได้ไหมอ่า
อ่า
สงสัยต้องให้คุณวสันต์ไปช่วยขอ
ให้เด็กยืมเรียนหนังสือ ให้เด็ก ให้เด็กยืมเรียนหนังสือเด็กเด็กเด็กที่ไม่มีสตังค์เรียนอ่ะ
ครับ
มันเป็นการสร้างคนนะ
ถูกถูกนอกจากสร้างคนแล้วเนี่ยยังไม่ทำให้เขาเป็นภาระสังคมอย่างที่
อืมส่งเสริมบุคลากร
เออดรเปรมทำเป็นตัวอย่างวันหลัง
คุณวสันต์ว่า
อ่า
สมาคมโรงเรียนอื่นเขาได้ทำตามด้วยนะต่างคนต่างดูแลในกลุ่มของตัวใช่ไหม
อืมทำ
ใช่
ครับ
ก็สร้างชาติได้
คือต้องมีโมเดลขึ้นมาก่อนนะมีตัวอย่างเป็นเป็นสูตรสำเร็จขึ้นมาก่อน
ใช่ ครับ
อืม
นะครับทีนี้มาพูดถึงการพัฒนาบุคลากรของชาติกันบ้าง
อ่าครับ
นะฮะ ตอนนี้เนี่ยเขามุ่งเน้นกลับมาที่โรงเรียนอาชีวะเป็นหลักแล้ว
อ๋อครับครับครับ
ใช่ไหมฮะเพราะเพราะว่าจะเตรียมตัวเข้าสู่การเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหรือว่า
ครับ
เอ อี ซี
ครับ
นะครับ แรงงานหรือว่ากำลังของคนทางด้าน ที่มีความรู้เฉพาะทางเนี่ยก็อาจจะ ต้องพัฒนากันมากขึ้นอันนี้ท่าน นายกนักเรียนเก่าอำนวยสินมีมุมมองยังไงบ้างครับ
ก็โชคดีที่ว่าเพลินเนี่ยรัฐมน รัฐบาลนะฮะโดยรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการเนี่ย
ฮะ
ได้ตั้งผมเป็นนายกสภาสถาบันอาชีวศึกษาภาคตะวันออก
อ
อ๋อเหรอ
อืา
ม่
เป็นนายกสภาเลยใหญ่นะ
มาเลย
ยิ่งใหญ่เลยฮะ
ใหญ่นะ
เพิ่งตั้งมาเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง
ยิ่งต้องทำงานเยอะ
เหรอ อ๋อ
ผมก็เลยเรียกว่า มันเป็นมิติใหม่ของการพัฒนาอาชีวศึกษาไทย
อ่า
ครับ
ครับ
แล้วก็การที่ผมได้รับ แต่งตั้งและรับผิดชอบพื้นที่ภาคตะวันออกเนี่ย
ครับ
ผมถือว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศไทยโดยเฉพาะเลย
กี่ กี่มหาวิทยาลัยเนี่ย
อืม
ในภาคตะวันออกเลย
เอ่อตรงนั้นมันมีทั้งหมด
ทั้งภาคเลย
<coughs> เฉพาะเฉพาะที่ตอนนี้เนี่ยนะฮะ
อ่า
มาเข้าร่วมกับเราเนี่ย
ครับ
เอาเก้าแห่งก่อน
เก้ามหาวิทยาลัย
อืม
ค่าเก้าวิทยาลัย
โอ้โหหลายหมื่นคนละ
ใช่หลายหมื่นคนนะแล้วตรงนั้นเป็นจุดพัฒนานะฮะทั้งสังคม
ฮะ
ภาคตะวันออกด้วย
เศรษฐกิจ ใช่ของประเทศไทยเลยเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์
อืม
มีทั้ง Eastern Seaboard อย่างที่เรารู้กันนะฮะ
ครับ
อืม
มีนิคมมาบตาพุดนิคมแหลมฉบังมีท่าเรือน้ำลึกมีเยอะแยะ
อ่านิคมอุตสาหกรรมต่างๆเยอะแยะ ฮะ
แต่ที่ลืมไม่ได้ก็คือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดังที่สุดในในโลกแห่งหนึ่งนะพัทยาเนี่ย
อ๋อใช่ใช่
อ๋อ
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าตรงเนี่ยพื้นที่เนี่ยเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ผมผมพูดอย่างนั้นนะฮะ
อืม
นั้นเมื่อเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์แล้วผมมาดูเรื่องอาชีวะเนี่ยก็อย่างที่คุณต่อบอก
ท่านจะต้องผลิตคนให้ตรงกับที่เขาใช้ได้
ถูกต้องเลยครับ
ครับ
ต้องผลิตคน
ถูกต้องเลยครับ
ให้ตรงกับที่เขาต้องการใช้แต่ที่แล้ว
ใช่
อ่า
แล้วมาเนี่ย เราไปเรียนนิเทศศาสตร์ ไปเรียนบริหารจบมามันจะบริหาร
ฮะ ครับ
บริหารแรงงานขาดอื้อเลยนะอุตสาหกรรมรถยนต์เนี่ยขาดเด็กอาชีวะ
ฮะ
ที่จบไปแล้วทำงานได้เลยเนี่ย
ครับ
ทีนี้มหาวิทยาลัยต้องสอนเด็กให้จบมาทำงานได้ไม่ใช่จบเป็นผู้บริหารหมดได้ไง
ถูก ถูกต้องถูกต้อง
อืม
เดี๋ยวนี้คนตกงานมากที่สุดในตัวเลขที่เขาทำออกมานะ
ฮะ
คือจบปริญญาตรี
ครับ
ตกงานมากที่สุด
ถูกต้อง
ใช่
แต่เมืองไทยเนี่ยตกงานน้อยนะแค่สองสองแสนกว่าคนเอง
ครับ
ฮะ
สองแสนกว่าคนที่ตกงานแต่
ครับ
ประมาณสองแสนสี่หมื่น
ส่วนใหญ่เป็น สองแสนสี่ใช่ไหม
ครับ
แต่ส่วนใหญ่ที่ตกเนี่ยเกือบครึ่งเนี่ยนะเป็นเด็กที่จบปริญญา ถ้าจบอาชีวะไม่ตกงานมีงานทำ
อ่า ใช่
ครับ
เพราะฉะนั้นฝากนายกด้วย
ครับ
ว่าให้เรียนให้ตรงกับตลาดต้องการแล้วก็จะมีงานทำ
อ่า
คือเรื่องของอาชีวะเนี่ยคุณวสันต์คุณต่อมันเป็นอย่างนี้
ครับเอาอย่างนี้ฮะเดี๋ยว
ฮะ
มาคุยกันต่อในช่วงสุดท้าย
อ๋อได้
เดี๋ยวช่วงนี้ให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่หนึ่ง
แล้วช่วงสุดท้ายผมมีของดีมาฝากด้วยคุณต่อ
อันนี้นะฮะ
กรุแตกที่นนทบุรีขุนแผนเคลือบ
ครับ
องค์หนึ่งหลายล้านนะแต่ตอนนี้มาขายไม่กี่แสน
อ๋อ
เพราะอะไรฮะ
ก็กรุใหม่แตก
อ๋
ครับ
เอ่อ
อ่
อ
องค์หนึ่งห้าแสนสามแสน
า
โอ
นะฮะ
กำลังมันๆเดี๋ยวมาคุยให้ฟังเพราะว่า
้
ครับ
กลัวท่านจะไปซื้อ กรุที่มันไม่แตกจริงอะกรุปลอมอะ
อ๋อกรุปลอมนะฮะกรุปลอมเป็นล้านเลยนะฮะ
เพราะฉะนั้นจะมาบอกเรื่องขุนแผน
<laughs> ครับพักสักครู่ครับแล้วกลับมาชมช่วงสุดท้ายอีกสักครู่ครับ